นะครับตัว Revo นะครับตัวนี้นะครับก็ติดตั้งครูซคอนโทรลไปนะครับ พร้อมกับติดตัวเสาอากาศGPS นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของครูซคอนโทรลนะครับอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้ารีวิวเองเลยนะครับ ครับ ความเร็วนะครับของ Revo ก็จะล็อกอยู่ประมาณ 40-50 นะครับGPS ก็ใส่เสาเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวรอความเร็วนะครับ ก็ขึ้นแล้วนะครับนี้ เปิด on นะครับ เดี๋ยวเราเซตปุ๊บมันก็จะขึ้นนะครับนี่เราความเร็วเรียบร้อยนะครับก็พร้อมใช้งานครับใช้งานได้ เรียบร้อยดีนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว Revo นะครับเสาอากาศก็ติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าพามา test นะครับพร้อมมาเลี้ยงข้าวนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับคนนี้นะครับ ก็ถือว่า สุดยอดนะครับใจป๋าคนนี้
งานดีงานดี
งานดีโอเคครับผมขอบคุณมากครับ